สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ วัดทับกระดานนะคะ มาขอโชคลาภกับแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ แล้วก็ เจ้าแม่ไทรทองนะคะ งวดประจำวันที่1 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะคะ เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาตามต่องวดประจำวันที่1 กรกฎาคมนะคะ เรา ตามไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีผู้คนเดินทางมาขอโชคขอลาภเยอะพอสมควรนะคะ สืบเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะคะ น้องเพชรลูกของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ จับตัวเลขให้เข้า3ตัวตรงเลยนะคะ ในวันนี้ก็เลยมีคนเดินทางมาขอโชคขอลาภเยอะมาก
ของอยู่นะ นี่
หมายเลข
ของดังนี่
8
ไม่เอาของเยอะ
อันนี้หายทุกอันเลยเนาะ
ขอตามรู้เลย
โชคใครโชคมัน เหมือนกับยายเลย
813
เดี๋ยวเราไปตามติดผู้โชคดีงวดที่ผ่านมากันเลยนะคะงวดที่ผ่านมาพี่เขาถูก100,000 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปตามชมว่างวดนี้พี่เขาจะได้เลขอะไรนะคะ เล็กเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรครับ
ตัวเล็กเห็นอะไรอะตัวเล็กอะ
ไม่เลย
นี่
น้องเห็นอะไร
ไม่เลย
959
959
เดี๋ยว
เห็นไหม
ใจเย็น
เห็นเลข9ไหม เลข9 อยู่ตรงนี้นะ
ของเขาไม่ให้อะเทียมหมดปุ๊บก็ไม่ให้
9 5ตัวใหญ่ๆแล้วก็9ตรงเนี้ย
ๆยังไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวใช้จิตสักพักก่อน
เดี๋ยวแอดจะทำเป็นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้ส่องนะคะจะได้สะดวกในการส่องนะคะ ตรงจุดนี้นะคะที่แอดมองเห็นเป็น959นะคะคุณผู้ชมมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะเพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันนะคะ
แม่
ใช่ เห็นป่ะ
เคยเห็นแต่เขาขอกันนะแต่ว่า
เลขหนึ่งไม่เจอเลย
เลขหนึ่งไม่เจอ
เลขหนึ่งไม่เจอ
พี่ลองไปล้วงไหดูยังครับ
ล้วงแล้ว
ล้วงปิงปองได้ตรงไหมตรงกับที่เราได้ไหมครับ
เซียมซีก็ศูนย์ปิงปองก็ศูนย์
เขาไปล้วงปิงปองได้ เลขอะไรวะเขาบอกเองเมื่อกี้ ได้เลขหนึ่ง
หนึ่งเหมือนกันเลยหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวเรามาตามติดพี่ผู้โชคดีกันเลยนะคะเขาเดินทางมาจากจังหวัดตราดเลยนะคะ
แล้วมาโทรศัพท์มาให้พ่อดิ
ตาดคลองใหญ่อ่ะ
มายิงลาวยิงยาวมาเลยเหรอ
มาแต่เมื่อคืน
โอ้ มาตั้งแต่เมื่อคืนเลย ยังไม่ได้นอนเลยครับคุณแม่
เช่าห้องเอนอน
อ๋อเช้านี่อ๋อครับ
พี่เห็นอะไรนะตรงนี้
สี่
เห็นสี่ก่อนแล้วก็เห็นเลขหกเดี๋ยวกำลังหาอีกตัวหนึ่ง
สี่กับหก สี่หก สี่เก้า
<laughs> อาจ
หายตัวนึง
4 4 6มีสิทธิ์อาจจะกลับมานะหนูก็ว่านะ
จะเป็นไปได้นะ
ไหนเอาเนี่ยดิถ่ายเนี่ยนะ มันอะไรเนี่ย
ไหนพี่เขาเห็นสี่ตรงไหน
นี่อะไรเนี่ยสามตัว
พี่เขาเดินทางมาจากจังหวัดตราดใช่ไหม
นี่อันนี้พี่ก็เจอหก
ใช่
หกจุดนี้
มาดูเอง
อันนี้หก
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงอ่ะมาดิน้องเอาโทรศัพท์แม่มาดิ
ที่มา
เห็นปะเนี่ยเหมือนเลขหก
อันนี้หกครับหกชัดมากเลย
เลขหกชัดมากเลยเลขสี่ก็ชัดเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วย นี่ก็สี่
ตรงนี้ไง
มันกับหัวกับหางกับตลปัด
เหมือนสองไหมพี่
อันนี้อ่ะ ไหนพี่ว่าเนี่ย
ข้างกันกับเลขสี่ค่ะ เดินทางมาไกลมากเลยนะ
อืม
ตราดจังหวัดตราด
พอดีเพื่อนเขาถูกด้วยกันแหละเขามาก่อน
เข้าสามตัวเลยได้สามตัวเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ได้เยอะไหมพี่
อ๋อที่
ก็ได้แสนกว่าบาท
โอ้โห้ก็โชคดีเนาะ
โอ โชคดีมากเลยค่ะ
ได้เยอะอยู่ครับ
เพราะว่าไม่ได้บอกใครเลยเพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าทีวีมันมีเหมือนกันที่บ้านทุกคนนะเนาะ
ครับ
เราก็นึกว่าเขาจะมีได้เห็นเหมือนเรา
ครับ
พี่เขาถูกเป็นแสนเลยนะ
ตุ่มเยอะไปเปล่า
เลยครับงวดที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
เดินทางมาจาก จังหวัดตราดโน่นนะ
เดินทางมาจังหวัด
มาจากตราดนะครับ
ค่ะ
ได้เลขอะไรครับสามตัวอ๋อ
967
อ๋อ
967นะ
967
สามตัวตรงเลยครับ
ค่ะ
แสนเป็นแสนเลยอะ
อ๋อ
วันนี้พี่เขาเห็น64
เพียนตรงไหนครับ
เนี่ย เห็นตัวเดิมอ่ะ เนี่ยเลข4
น้องอย่าไปนั่งลาก
ตรงเนี้ยเลข6เนี่ย
อืม
อย่าไปนั่งลาก ของเรามองไม่เห็นหรอก
จะขออีกตัวนึงเนี่ย
หาช่วยกันหา
ใจเย็นๆใจเย็นๆเขาให้ไปแล้วเปล่า
ครับ ฮะ
เอ้ยเขาต้องให้อีกงวดนึงเดี๋ยวเราเช่ารถตู้มาไม่เอารถเองมาแล้ว
ครับ มันอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยจะกลม
แป้งที่ยาย
เลข8นะพี่
648เหรอ
468
ไม่ใช่
468
โอ้โทษที
เอาสอง
ตรงไหนพี่ช่วยชี้หน่อยครับ
เอาสอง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  เอาพี่เขาคนชี้อย่างเงี้ยเดินหายไป
จุดแรกเลข4ตรงไหนนะเลข4เลข4
เลข4ยังอยู่
ขอ
นี่ไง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 
เลข4 ตรงไหนนะ อันนี้เลข4
ยังอยู่
อืมตัวเล็กๆนะครับ
อันนี้เลข4
มันก็ไม่เล็กนะใหญ่นะพี่
อืม
อ่ะ
อืม
เลข4 นะ
ครับเลขสี่ครับ
แล้วก็เลข6
อืม
เลข6ชัดเจนเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเลข
อันนี้เลขหก
แค่ถ่ายวีดีโอไว้เหรอ
8แล้วก็เลข8
ไม่เห็น
นี่เลข8
อืมครับ
นะ
ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
ใช่ใช่เลขแปด
ถ้าดวงเราตรงกันนะ
เลข8เนี่ยผมเห็นชัดเลย
เหรอ
เนี่ยเลข8ไหมสวยสวยเลยนะเลข8 นะกลม
อืม ครับ ใช่ใช่ กลมดิกเลย
กลมดิกเลย
อืม
เลข6ก็ชัด
กลมทางกลมล่างกลมบนอ่ะ
ครับ นี่หกแล้วก็สี่เนาะ
4 6 8
ไหนแป้งหมดยังไง
เนี่ย เห็นไหม
ตรงไหนคะ
เนี่ยเลข8เนี่ยตรงเล็บตรงนิ้วเลยเห็นไหม
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ
มันจะนอนอยู่อ่ะเนี่ยมันจะนอนอยู่เห็นไหม
เอามาโทรศัพท์มาคืน
เลข 8
ขอดูเลขสี่
เขาจะถ่ายรูปไปดู
เลข4เลข 4 นี่เลข4
เลขสี่ตรงนี้ใช่ไหม
4
เถิบขึ้นบนเลข6
8
8
ถ้าหากันอย่างนั้นอ่ะ
6
เรามันต้องเอา3ตัวเลย
เนี่ย
ต้องใช้กล้องส่องนะพี่
4 6 8 4 8 6
ต้องใช้กล้องขยายอะนะ งั้นมันจะมองไม่เห็น
ใครจะมาจริงเนี่ย853
ตรงจุดนี้นะคะ ที่พี่ผู้โชคดีงวดที่แล้ว100,000 บาทนะคะ เขาเห็น เป็น648นะคะคุณผู้ชม พี่เขาเห็นเลข4ตรงจุดนี้นะคะ4นะคะ แล้วก็8นะคะ แต่6พี่ก็เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ 4ค่ะ 8ค่ะ 6นะคะ แถวนี้แหละค่ะ เลข6
นี่ไง
อ๋อ ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ
แต่ ใช่เนี่ย จะมั่นใจว่าเป็นหกถ้าไม่เป็นเก้า
6แล้วก็
สี่
4ตรงนี้
ใช่
แล้วก็8ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เลขแปดอะหายหาไม่เจอ
นี่ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่ใช่ปะ
ค่ะ
เออเออเออ
เอ้า
อยู่
ทำไมรูปไปรูปมาเป็นเลข43พี่ดูไม่ต้องผ่านกล้อง
ไม่อ่ะ
8เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม
ทำไมเห็นเป็นเลข43 6 4 8
ยังแปดเหมือนเดิมอ่ะ เนี่ยมั่นใจได้แค่นี้แหละ
นี่พี่
อืมอุ้ยมองแบบนี้เลขสามชัดมากเลยนะ
43
ใช่ปะ
เห็นไหม
ใช่ปะ มาใกล้
เดี๋ยวแอดจะทำเป็นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้ส่องนะคะ ตรงจุดนี้แอดมองเห็นเป็นเลข
ๆเห็นไหม
เข้าใกล้ๆกล้องไม่ค่อยโฟกัส
43 นะคะตรงที่พี่เขาเห็นเลข 8ตรงจุดนี้นะคะ
อืม
แอดมองเห็นเป็นเลข 43 นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ เห็นไหม
เออ
เหมือนมันเป็น43นะ
ใช่ใช่ นะ
ใช่ค่ะ 43
อืม
43แล้วมันจะเป็นตรงนี้ก็คล้ายๆ1นะ
อืม แต่43ชัดมากเลยอะ
43ค่ะ แล้วพี่ลองเอากล้องพี่
43 ชัดมาก ใช่ปะเนี่ย
ไหน
แต่มันเบี่ยงมันจะเป็นแปดอยู่ดีอ่ะ ใช่ปะ พอเบี่ยงมันจะเป็นแปดอยู่ดีอ่ะน่ะ
เรามาสรุปตัวเลขกันเลยนะคะ สำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ